Here we go.
กลับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้อยู่กับอ่า Yanderella part ที่สามกันแล้วนะครับผมหลังจาก part ที่แล้ว ที่มีการอ่าที่ฮินาตะไปเปิดศึกกับอ่าโฮโนกะนะครับ ที่ว่าจะขอสารภาพรักกับไอยาทาโร่คุงได้ไหมก็ ก็มีมีเดือดนะครับ แล้วก็รอบที่แล้วเราไปหาตอนคืนเราไปหาฮินาตะด้วยนะครับ ก็ เดี๋ยววันนี้เนี่ยจะเป็นอ่าเราจะไปหาโฮโนกะแทนนะครับผม นี่ลงวันต่อวันเลยมั้งเนี่ย เออ ใน part ที่แล้ววันที่สองอันนี้ part นี้วันที่สามเนาะยี่สิบนาทีครับ ผมว่าคนดูน่าจะชอบกำลังดีเลยอรุณสวัสดิ์ยาทาโร่คุงอ่ะอรุณสวัสดิ์นายสายอีกแล้วนะเนี่ย วันนี้ให้นายเอาให้เลี้ยงอะไรดีนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเลี้ยงอีกเหรอ ก็ก็ก็อย่าเลยนะโฮโนกะจัง วันนี้ฮินาตะจะเลี้ยงเอง ยอมรับเว้นเขาไปเถอะจ้ะ <laughs> ให้ตายสิ ฮินาตะนี่จะเป็นคนดีไปไหนนะ ช่างเถอะไม่เป็นไร ถ้าฮินาตะจะเป็นคนเลี้ยง ฉันก็ไม่เอา อ่ะขอโทษนะ ฮินาตะไม่ต้องขอโทษซะหน่อย อย่าคิดมากนะ จ้ะ ยังไงก็ตาม ฮินาตะพูดว่าเธออยากไปเกมเซ็นเตอร์น่ะ อ๋อ อยากไปเกมเซ็นเตอร์เหรอฮินาตะ ถ้าจะมีอ่าถ้าจะที่นี่ที่ที่มีเกมเซ็นเตอร์แถวนี้แล้วก็คงไม่พ้นสถานีแล้วนะ สถานีนี่มีทุกอย่างนะ แน่นอนว่านายจะไปกับพวกเราด้วยใช่ไหม ไปสิ ทำไมยังไม่ไปอ่ะ ก็นั่นน่ะสิ ไปกันเถอะ เอาออกเดินทางกันเลย ฮินาตะมาครับไหนๆก็มาสนุกกันแล้วก็เราไปสนุกกับเขาหน่อย คือมันไม่มีเหตุผลที่จะต้องไม่ไปอ่ะ ถูกปะเออมันต้องมันก็ต้องไปอ่ะ ไม่มีเหตุผลอะไรไม่ไปวะ แล้วแต่ว่าจะไม่อยากไปแค่นั้นอ่ะ ต้องการข้าม ฮะ ข้ามไปที่ตัวเลือกเลยหรือไม่ ไม่ข้ามดิ ข้ามทำไมอ่ะ หมายความว่าไงมีให้ข้ามด้วยเหรอพวกเรามาถึงแล้ว ใช่ เอ้ย ใหญ่น่าดูเลยนะ อืมแต่ว่าถ้าเทียบกับของโตเกียวแล้วก็ไม่ใหญ่เท่าไหร่หรอกนะ โอ้โตเกียวใหญ่อันนี้เฮ้โตเกียวนี่สุดยอดไปเลยสินะ ฉันยังไม่เคยไปสักครั้งเลยเนี่ย แล้วฮินาตะอยากทำอะไรที่นี่งั้นเหรอ อ๋อคือว่านะฮินาตะไม่มีกล้องดังนั้นนี่เลยไอ้ตู้ถ่ายรูปใช่ไหม ซุ้มถ่ายรูป ว้าว ไม่ได้เห็นซะนาน รุ่นใหม่ๆนี่มันไฮเทคขนาดนี้เลยแฮะ ใช่แล้วล่ะใช้ปากกาวาดนู่นนี่เพิ่มได้ด้วยนะ มาถ่ายรูปด้วยกันเถอะ ไหนๆก็ตั้งนานมากแล้วที่พวกเราไม่ได้มารวมตัวกันแบบนี้ ก็ช่วยไม่ได้หรอนะ มันออกจากหน้าอายอยู่ก็เถอะแต่ถ่ายเก็บไว้เป็นที่ระลึกแล้วเอ้ยที่ระลึกหน่อยแล้วกัน น้ำลายฟูปากแล้วโอ้โห น่ารัก สาวๆนี่ดีจริงๆเรียบร้อยแล้วเอานี่ของโฮโนกะจัง อ่ะมันต้องฉีกแบ่งกันสินะรูปที่ถ่ายจากซุ้มเนี่ย ขอบคุณ แล้วก็นี่ส่วนของ ยาทาโร่คุง เอ่อไม่ต้องการได้ไงอ่ะจ้า เออขอบคุณดี เฮ้ตอนนี้พวกเราก็ มีกันทุกคนแล้วนะ ก่อนหน้านี้พวกเราไม่เคยมีรูปที่ถ่ายติดสามเอ่อที่ถ่ายติดครบสามคนเลยเนาะ ได้ของดีติดมือมาแล้วสิขอบคุณนะฮินาตะ เฮ้อไม่เป็นไรจ้ะ ได้ข้ามฉากนี่คือยังไงวะ หืม ไอ้ที่มันมีให้ข้ามฉากตอนแรกคืออะไรวะงง อ่ะ น่ารักจังเลย อะไรอ่ะอุ๊ยนี่มันกระตุย ภายในตู้คีบนั้นมีตุ๊กตากระต่ายอยู่กระตุยต่างหากแล้ว <laughs> เอออยากได้จังแต่ท่าทางจะคีบยากน่าดูเลย นั่นสิให้ฉันลองหน่อยแล้วกัน จูด นี่อืมอันนี้ยกซ้ายยกขวาอืมได้ได้เหรอ โธ่อ่อนหล่น ไม่ไหวแฮะ แขนขี้มันอ่อนไป เอาไม่ขึ้นเลยสักนิด อุ้ยต้องให้เทพเซียนเกมของเรา รอบนี้ฮินาตะลองเองนะ อือ อ่า สงสัยคงไม่ได้น้องกระต่ายจริงๆ มันอาจจะแบบว่าทำได้ยากด้วยเหตุผลทางกายภาพนะแบบเนี้ย ยาทาโร่นายลองดูบ้างสิ ไว้ใจได้เลย สู้ๆนะ ยาทาโร่คุง เอาแล้วความหวัง คราวนี้ผมเป็นคนลองคุมบ้าง จะได้เล่นยังไงวะ เอาเอาได้เหอะ เอ้ย นี่ได้ เอ้ย ว้าว เออสุดยอด ทำได้ไงเนี่ย นายใช้การได้ผิดคาดนี่นะ ต้องมองนายใหม่นิดนึงแล้ว <laughs> โอ้ย แล้วน้องก็ตายมาแล้วล่ะ ดีเลยนี่ แล้วทำยังไงกับตุ๊กตานี้ดีล่ะ เอ่อ นี่หน้าตาอยากได้ก็ให้ไป
あいつがいなければ
ถ้าเธอไม่โผล่มา
私がもらうはずだったのに。
เขาคงเป็นของฉันไปแล้ว What the fuck? กูเลือกอะไรผิดไปปะเนี่ย เอ๊ะ จะดีเหรอ ดีใจจังเลยเดทโลคุง ขอบคุณนะ จะเก็บรักษาไว้ให้ดีเลยล่ะจ้ะ ชิบหายแล้วกูทำอะไรผิดไปเนี่ย ก็โฮโนกะอยากได้อะฮินาตะอยากได้ไม่ใช่เหรอ ก็ให้ฮินาตะก็ถูกไง กูน่าจะเก็บไว้เอง ไม่น่าให้เลย ชิบหายแล้ว โอ้โห เอ่อ save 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 ครับ เราอยู่ที่ท่าเรือ อุ๊ย เจอกันที่เดิมนะจ๊ะ อ่า ต้องไปอธิบาย อธิบาย โฮโนกะไม่ไม่ใช่อย่างที่เธอคิดนะ โฮโนกะ ไปหาโฮโนกะกันเลยครับ จะโดนอะไรปะเนี่ย อุ๊ย คราวนี้เดินอยู่ข้างกัน อะ ยาทาโร่ นายมาจริงๆด้วย เป็นอะไรไปหรอ เอ๊ะ หมายความว่ายังไง ฉันไม่เป็นไรซะหน่อย จะบอกว่าฉันมีอะไรประหลาดหรือไง บ้าหรือเปล่า ไม่ได้มีเรื่องคาใจหรืออะไร ฉันน่ะ ไม่ได้กังวลอะไรอยู่ซะหน่อย กังวลอยู่สินะ คือว่านะ ฉันกะจะบอกเรื่องนี้กับนายมาสักพักแล้วน่ะ นายไม่รู้เลยล่ะสิ ว่าทำไมฉันถึงไปเล่นที่บ้านนายทุกๆวัน อ๋อ คือตอนที่ฮินาตะไปก็น่าจะมาเล่นบ้านเราอย่างเดียวเนาะ ความจริงแล้ว ฉันไม่ได้ไปเพราะอยากคุยกับแม่นายหรอก ฉันก็แค่อยากให้เราสองคนเป็นอย่างนี้ อยากได้พูดคุยกับนายแบบนี้อีกครั้ง ประหลาดใจใช่ไหมล่ะ เอ่อ ต้องทำเป็นยังไง นี่อาการตกใจหมดเลย อ่าฮ่าฮ่า มันเราไม่ใช่ผู้ชายที่แบบ อ่า ถ้าเอา mindset ของผมเข้าไปนะ เราจะเป็นแบบผู้ชายที่แบบ มึงไม่ได้เซอร์ คือมึงเข้าใจ ไม่ใช่แบบพระเอกมังงะ หรือพระเอกอนิเมะที่แบบ เธอพูดอะไรนะ ฉันไม่เข้าใจเลย แบบ ไอ้บื้อเอ้ย แต่เราจะไม่เอาครับ เราจะเอา mindset ของเราเข้าไปเล่นนะครับ มันก็ต้องอย่างนั้นสินะ มาบอกอาป่านนี้นี่นา ฉันน่ะรักนายจริงๆนะ แบบหัวปักหัวปั๊มไม่รู้จะทำยังไงเลย ตั้งแต่สมัยเรายังเล็กๆ ฉันก็มองแต่นายมาตลอด คำตอบน่ะ ไม่ต้องให้กันเดี๋ยวนี้ก็ได้ ฉันจะรอ ฉันจะรอนาย ไปก่อนนะ ราตรีสวัสดิ์ ชิบหายแล้วไง ถ้าไปหา ฮินาตะก็น่าจะรู้เดียวกัน แล้วเราก็จะไม่ได้รู้ความในใจของโฮโนกะ แล้วโฮโนกะอาจจะเกิดบาคลั่งไปแทงฮินาตะ หรือก็สู้กันเอง แล้วก็มาแทงกูแทน แล้วก็แตกแล้วก็ อย่างนั้นอะเออ inner มาเต็ม อันนี้บอกเลย แบบนี้ดีแล้วหรือเปล่า การเลือกหนึ่งคนจากสองคน มันไม่เหมือนกับการตบหน้าอีกคนเหรอ แต่ผมก็เลือกไปแล้ว เอ้ามึงเลือกไปแล้วเหรอ ในชีวิตคนเราที่ไม่อาจเริ่มใหม่ได้นี้ ผมตัดสินใจเลือกไปซะแล้ว ไม่ว่าทางที่เลือกนี้จะนำมาซึ่งผลลัพธ์แบบใด สำหรับพวกเรานั้นแน่นอนว่า ไม่อาจอยู่ด้วยกันสามคนอีกต่อไปแล้ว มันมันจะกลายเป็นสองแล้วคนหนึ่งก็โดนทิ้งเนาะ ชีวิตประจำวัน ผู้คนและคืนวันที่แสนสำคัญ พรุ่งนี้จะเป็นยังไงนะ ผมหลับตาลงอย่างไร้เสียง พลางคิดเช่นนั้นในใจ ฮินาตะ รักโยทาโร่ ฉันก็รักยาทาโร่ และฮินาตะก็จากไป แม้จะแม้ฉันจะไม่เคยขอโอกาสนี้ ฉันก็ไม่ควรปล่อยให้มันเสียเปล่าแต่ว่าแล้ว ยาทาโร่ ก็เลิกมาเล่นกับฉัน อันนี้มุมมองไอ้นี่แน่เลยโฮโนกะ เขาพูดกับฉันน้อยลงและน้อยลง จนกระทั่งเราเลิกเจอกันในที่สุด พวกเราห่างเหินกันไป ทั้งยาทาโร่และฮินาตะห่างเหินออกจากฉันไป วันเวลาที่มีความสุขของเรา กำลังพังทลายลง ฉัน เหงามาก ฉันอยากจะคุยกันอีกครั้ง อยากจะเจอกันอีกครั้ง ดังนั้นฉันจึงไปเล่นที่บ้านยาทาโร่ แม่ของยาทาโร่ต้อนรับฉันอย่างอ่อนโยนเสมอ แต่ ยาทาโร่แค่มองมาด้วยใบหน้าที่บูดบึ้ง ราวกับฉันไปรบกวนเขา ฉันรู้ ฉันรู้สึกตัวมาตลอดแต่ ฉันก็แกล้งทำเป็นไม่รู้ ฉันต้องการอยู่กับเขา แม้จะเพียงนิดเดียว นี่ กลับมาทำ กลับมาทำไมก็ไม่รู้นะฮินาตะเนี่ย อย่างกลับจะบอกกันว่าไม่ยอมให้แย่งยาทาโร่ไปนั่นแหละ เวลาก็เหมาะเจาะซะอย่างนั้น ถ้าไม่มีเธอ เขาคงให้มันกับฉันแล้ว ฉันขอสาปแช่งเธอ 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 ไปลงนรกซะ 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 What the hell มาเจอกันเหรอสองคน อ่า ฉัน ที่จริงแล้ว ที่จริงแล้วฉัน ฉันก็รักยาทาโร่เหมือนกันนั่นแหละ อ๋อ อย่างนั้นหรอกเหรอ แล้วไง ฮะ มันสายไปแล้วล่ะ ก็ยาทาโร่คุงน่ะ มันของฮินาตะแล้วนี่ ฮะ โอกาสจางเองก็เห็นเต็มสองตาแล้วไม่ใช่หรอ ยาทาโร่คุงน่ะ เลือกฮินาตะนะ คนที่ยาทาโร่คุงให้ตุ๊กตาก็คือฮินาตะนะ แม่งอวดด้วย อ่า อยากให้โฮโนกะจังยอมแพ้จริงๆเลยนะ เพราะยาทาโร่คุงเขาเลือกฉันแล้วไงล่ะ อ๋อ ตุ๊กตาแค่เนี้ยคือการเลือกเหรอ ไม่ก็แค่บอกว่าอยากได้ไม่ใช่เหรอก็ให้ไปเลย หรือเพราะผมเป็นผู้ชายแบบนั้นวะ เก็บไว้เองนะวันหลังอะ ได้มาเก็บไว้ <laughs> วันที่สี่ยังไม่มีเลือด คือตอนแรกกะจะเอาต่อ แต่ว่า มันต่อไม่ได้จริงๆ เออคือว่ายาทาโร่คุง ไม่เป็นไรจริงๆหรอ ไม่เป็นไร อืม ดูมีลับลมคมในจังนะ รบกวนด้วยนะคะ เชิญเข้าบ้านเหรอ ไม่มีใครอยู่เลยจริงๆด้วยเนอะ แม่ของเธอออกไปข้างนอกอยู่ใช่ไหม นั้นก็หมายความว่าเราอยู่กันแค่สองต่อสอง ผมเรียกฮินาตะมาที่บ้าน โดยที่ไม่ได้บอกอะไรกับโฮโนกะ ตอนนี้ผู้ใหญ่ไปข้างนอก จะมีแค่เราสองคน บรรยากาศแลดูเป็นใจ ผมจึงผลักฮินาตะลงบนเตียง ฮะ เฮ้ย ชิบหายละ อะ มึงทำอะไรอยู่ กูไม่น่าให้ตุ๊กตาใครไปเลย เก็บไว้เองดีกว่าวันหลังอ่ะ อย่าทะเลาะคุง โถ ทำอะไรใจกล้าแบบนี้ คือว่านะฮินาตะ ถ้าเป็นยาทาโร่คุงแล้วก็จะทำอะไรก็ยอมนะ ทำตามใจยาทาโร่คุงได้เลยนะ ผมยังไม่พูดแล้วกัน ว้าย ชิบหายแล้ว กูต้องเซ็นใช่ไหมเนี่ย โธ่ยาทาโร่คุงทะลึ่งจัง แต่ทำไมกันนะ ถึงได้รู้สึกดีใจอยู่นิดๆ อยากทำอะไรที่ใจกว้างกว่านี้ก็ได้เลยนะ โห อะ ยาทาโร่คุง คนลามก เอ๊ะ รู้สึกอายยังไงก็ไม่รู้สิ เดี๋ยวเธอจ้องกันขนาดนั้น ห้ามมองเยอะนะ ผมจะเบลอร์ให้แล้วกัน นะครับ แต่ก็มันจะดูลามกเกินไปเปล่าวะถ้าเบลอร์ คือ อ่า เอาไปว่าเดี๋ยวผมเซ็น แต่ก็ คือยังมีเขายังใส่ชุดชั้นในอยู่นะครับ ก็ เพื่อกันเหลือง กันแดง กันทุกอย่าง ก็ขอเซ็นไว้ก่อนละกันนะครับ แต่คือมีชุดชั้นในอยู่นะ มีชุดชั้นในอยู่นะครับ ก็กันโดนแบนด้วย ยาทาโร่คุง เหมือนฝันเลย ที่ยาทาโร่คุงจะทำอะไรแบบนี้กับฉัน นี่ ยาทาโร่คุง ขอแบบอ่อนโยนนะ โอ้ย กูตาย กูตาย จริงๆแล้ว เรื่องแบบนี้น่ะ เป็นครั้งแรกของฮินาตะน่ะ จะสัญญานะว่าจะอ่อนโยน ถอดบนก่อน เอ๊ะ ชิบหายแล้ว <gasps> กำลัง ว้าย สนุกอยู่เอ้ยโฮโนกะจัง มาเออ นี่ มันอะไรกัน ขำไม่ออกเลยแฮะ แบบว่าฉัน เป็นส่วนเกินงั้นสิ วันนี้วันนี้น่ะพวกเราสามคน เราจะ <laughs> โฮโนกะจัง นั่น อะไร ที่ถืออยู่น่ะ <gasps> กันไก่ไข่พ่อไหมไข่หนึ่งใบสองบาทห้าสิบมันจะตลกอะไรตอนนี้อ๋อ อ๋อ ก็แบบว่า นั่นไง นั่นแหละ ผมรู้สึกว่าเป้าผม เอ้ยไม่ใช่เป้าของยาทาโร่ น่าจะอยู่ไม่สุขแล้วตอนเนี้ย ไม่สุขนี้คือวัดคือกลัวนะครับมันมันสั่น อ่า คือฉันนะนะ ฉันรักยาทาโร่ไงล่ะ มันเลยแบบ เลยเกะกะไง โอเคเราน่าจะรอดอยู่ <laughs> What the fuck is this เสียงอะไรกัน การจะจบ part แล้ว มันจะจบง่ายๆด้วย เร็วเข้า ยาทาโร่ ตื่นเร็วเจ้าขี้เศร้า What เออเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้น ฮะ ให้ตายสิในที่สุดก็ตื่น อรุณสวัสดิ์ นอนดิ้นใหญ่เลยนะฝันอะไรแปลกๆหรือไง เออเมื่อกี้ความฝันเหรอ เอาเถอะอย่างนายคงต้องฝันอะไรเสื่อมๆแน่เลยฉันรู้นะ เออ เข้ามาในห้องผมได้ยังไง หาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่นายลืมไปแล้วเหรอฉันส่งอ๋อทำไมมันหลูปเดิมวะ อ๋อโอเคที่สัญญากันไว้ว่าวันนี้เราสองคนจะทำอะไรสนุกสนุกกันน่ะ อืมงั้นหรอกเหรอเออ พูดเป็นเล่นนี่นายลืมไปแล้วเหรอ เหลือเชื่อเลยนายมันแย่ที่สุด เฮ้ยถ้ามันเป็นลูปจริง มันต้องไม่มีอันนี้ นายลืมที่สัญญาไว้กับฉันได้ลงคอ หมายความว่าไง เช้าแล้วเหรอ ใช่แล้ว เรื่องราวทั้งหมดมันเป็นเพียงแค่ความฝัน เป็นแค่ฝันร้ายที่ยาวแสนยาว แล้วตอนนี้ ผมก็ตื่นแล้ว เรื่องมันก็แค่นั้น ฮินาตะไม่เคยกลับมาจากโตเกียวเลย ตอนนี้มีแค่ผมโฮโนกะแค่สองคนเท่านั้น ที่จริงผมก็รู้ดีอยู่แล้ว การที่เชื่อว่าฮินาตะจะกลับมา และเฝ้ารออยู่อย่างนั้นมันไม่มีความหมาย ผมกำลังคบกับโฮโนกะอ้าว บางทีโชคชะตาของผม อาจผูกกับโฮโนกะอยู่แล้วก็ได้ เพราะฉะนั้น ใช่แล้ว นี่แหละคือความจริง ยาทาโร่ คราวนี้ฉัน จะซื่อสัตย์ต่อความรู้สึกของตัวเองนะ ช่วยตั้งใจมองฉันให้ดีๆล่ะ ก็ไม่ได้ทำไปเพื่อนายหรอกนะ มันเพื่อตัวฉันนี่แหละไม่ใช่ใครที่ไหน เพื่อให้ไม่เสียใจอะไรทีหลัง อีก ฉันรักนายนะ ยาทาโร่ โฮโนกะนำใบหน้าของเธอเข้ามาใกล้ผม และณวินาทีที่ริมฝีปากเราสัมผัสกัน ผมก็เหลือบไปเห็นมัน สิ่งที่อยู่ด้านหลังของโฮโนกะ มันคือ <gasps> What the fuck มัน มันอะไรกันเนี่ย What? <laughs> เอ๊ะสงสัยว่ากล่องอะไรงั้นเหรอ คิดว่า ใส่อะไรอยู่ล่ะ อยากรู้ใช่ไหม ข้างในก็คือ ของที่ฉันเกลียดมากไงล่ะ ทำไมเสียงเข้มวะ ข้างในก็คือของที่ฉันเกลียดมากไงล่ะ เออพูดอย่างนี้ดีกว่าเนาะ ผมตาสว่างแล้ว ในที่สุด ตัวผมที่หลีกหนีความจริงอ๋อนี่คือภาพจริงๆที่เราเห็นนะครับเมื่อกี้เหมือนแบบภาพที่แบบ เรามโนขึ้นมาเออ ก็ถูกกระชากกลับเข้าสู่โลกแห่งความเป็นจริง ผมพยายามจะยันตตัวลุกขึ้นในทันที อ้าว ผมขยับตัวไม่ได้ ผมมองดูดีๆผมก็เห็นว่า ร่างกายมีเชือกรัดอยู่หลายต่อหลายทบ โดนมัดอยู่กับเตียงแน่เลย <laughs> คิดว่าเป็นความผิดของใครล่ะ นี่นายคิดว่าเป็นความผิดของใครหรอ ก็นายไง นายน่ะ ผิดที่นายเลือกฮินาตะไง ถ้าตอนนั้นนายเลือกฉันล่ะก็ เรื่องคงไม่ลงเอยแบบนี้หรอก ไอ้ที่สคริปต์ เข้าใจละ ไม่ชอบใจหรอถ้างั้นทำไมไม่ไปเริ่มใหม่ตั้งแต่ต้นซะล่ะ อุ้ยบอกเป็นนายให้กูไปเริ่มเกมใหม่ด้วย ถ้าเป็นนายล่ะก็คงรู้ดีว่าต้องทำยังไง เพื่อจะได้ไม่เจอหน้าไม่เจออนาคตแบบนี้อยู่แล้วนี่ รูทหน้านะครับ part หน้าเดี๋ยวผมจะเลือกให้โฮโนกะแทน แล้วก็ part สุดท้าย เราจะให้ตัวเอง นี่แต่ว่านะ ไม่คิดหรอว่า มันออกจะน่าเศร้า ทั้งหมดนี่น่ะ ไม่ชวนให้รู้สึกเปล่าเปลี่ยวเลยเหรอ นายคงไม่แคร์เพราะคิดว่าเรื่องราวทั้งหมด มันก็แค่เรื่องที่แต่งขึ้นละสิ คิดว่าถ้าไม่ชอบใจ แค่เริ่มใหม่ซะก็สิ้นเรื่องละสิ เพราะอย่างนั้น ฉันฉันจะสลักตัวเองลงไปให้ลึกในจิตใจของนายให้ตาตึงอยู่ในความทรงจำ นายจะได้จำได้ถึงการมีอยู่ของฉัน อย่าลืมนะ อย่าลืมว่าเคยมีฉันอยู่ อย่าลืมว่าฉันเคยอยู่ข้างๆนายแบบนี้ ถึงย้อนกลับไปก็อย่าลืมนะ ไม่ว่าเมื่อไหร่ จริงก็จะรักนาย ตั้งมากมายขนาดนี้เลย ฉันรักนายนะ <laughs> โฮโนกะถอดกางเกงของผมรวมถึงกางเกงในของผม โอ้ยกูต้องสาธยายตรงนี้ด้วยทุกคนน่าจะพอเข้าใจนะครับว่าจะทำอะไร ผมเปิดอ้าซ่าอยู่ต่อหน้าเธอ เฮ้ยหรือจะอย่านะ ผมพยายามขยับตัวอย่างสุดกำลังเพื่อจะสลัดหนี จะตัดไอ้นั่น เชือกที่รัดอยู่นั้นแน่นมาก ไม่มีทางที่จะสลัดให้หลุด โฮโนกะเปิดปากกรรไกรที่ถืออยู่ออกกว้าง เฮ้ยอย่า เธอยื่นมันมาบริเวณระหว่างขาของผม โอ้โหอย่าแล้วหลังจากนั้น โอ้ คิดภาพตามเลย True End สั่นสะท้าน True End ด้วยนะ โอ้ ก็ เป็นเกมสั้นดีครับ ก็เดี๋ยวเอาเป็นว่าอย่า part หน้านะครับก็ ผมจะเรียกให้อ่า โฮโนกะนะครับ แล้วก็เดี๋ยว part สุดท้ายเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาให้ตัวเองนะครับซึ่งเราจะเก็บไว้กับตัวเองซึ่งก็ไม่รู้ว่า จะเป็นยังไงนะครับซึ่งฉากจบเนี่ยมันมี ถ้ามันมีให้เลือกสามตัวเลือกน่าจะสามฉากจบนะครับ ก็ อันนี้เป็นฉากจบแรกก็คือฮินาตะโดนฆ่า เราก็โดนตัดไอจอนซึ่ง ซึ่งถ้าตามทฤษฎีถ้าผู้ชายโดนตัดอวัยวะเพศเนี่ย จะสามารถมีสิทธิ์ตายได้เลยนะครับจากการอาการขาดเลือดหรืออาการช็อกหรือทุกคือ มันเป็นสิ่งหนึ่งที่ เหมือนหัวใจดวงสองของเราซึ่ง แต่มันก็เจ็บน้อยนะครับ ก็ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเจอใหม่ผ่านหน้าแล้วกันนะครับผมสำหรับเกม yanderella มาเจอใหม่ part หน้า สวัสดี สวัสดีครับ แม่งโหชิบหายเลย